ส่วนวันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่องฉันอยากดังกันไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ฉันจะมาทำวันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่องฉันดังกันมากันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง ขออภัยในการเสียงตกฝนตกไปคันขดเออฝนตกอืมใช่ เอ้ย เห็นเขาทำ YouTube กันแล้วทำบ้างดีกว่า ใช่ เห็นเขาทำ YouTube กัน เราก็อยากจะทำบ้างอะเนาะแต่ไม่รู้จะทำยังไงดีเลยอะ เฮ้ยตายแล้ว ถ้านั้นก็ต้อง นั้นฉันไป ถ้านั้นฉันไปร้านอาหารดีกว่า ฉันชวนเพื่อนฉันไปด้วยดีกว่า แล้วโทรเลยดีกว่า โทรหาเพื่อนเลยดีกว่าอืม ฮัลโหลเธอมาบ้านฮัลโหลเธอไปร้านอาหารนะฉันจะทำคลิปโอเคได้พอเสร็จแล้ว ฉันไปร้านอาหารดีกว่า โอ้ยร้านอาหารก็อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งสังเกต อืม อยากจะดังเหมือนเขาแต่ไม่รู้จะดังยังไงหรือเปล่าเนี่ยเห็น บางคนทำ YouTube ไปตั้งนานแล้วเนี่ย นั่งรอเพื่อนดีกว่ากว่าจะมาทักที มาแล้วปะเราไปกินข้าวกันเถอะโอเคได้ ฉันจะทำ YouTube นะอ้าวแล้วเธอไม่กินหรอฉันขอทำ YouTube ก่อนสิทำ YouTube รีวิวอาหารดีกว่าตั้งชื่อช่องดีกว่าฉันชื่อแพตตี้นะส่วน ฉันชื่อแพตตี้ก็ แพตตี้รีวิวเออแพตตี้รีวิวดีกว่าฉันจะรีวิวของแล้วเนี่ยฉันถ่ายก่อน อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่องพิตตี้รีวิวนะคะแล้วก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวนะคะวันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของพิตตี้นั่นเองนะคะมาวันนี้พิตตี้จะมารีวิวสเต็กนะคะดูนี่ค่ะสเต็กคือแบบ โอ้ยมันน่ากินมากเลยนะคะสเต็กคือว่าแบบ มันน่ากินมากๆเลยนะคะนี่เราก็มากับเพื่อนค่ะลุงมีข้าวด้วยอะมาเดี๋ยว มาเดี๋ยวจำมาลอง มาโอ้น่ากินมากๆเลยค่ะแบบ สามารถมากินได้ที่ร้านแคทด้วยนะคะร้านแคท ใช่ร้านแคทเลยค่ะ โอ้ยน่ากินจังเลยแกก็กินสิแหมฉันกินจะหมดฉันกินจะหมดแก้วแล้วเนี่ยโอ้ยแล้วน้องแกไม่มาหรอน้องฉันแกก็รู้ไม่ใช่เหรอไปต่างจังหวัดกับพ่อแม่อะ โอ้ย แล้วฉันก็ต้องเรียนที่มหาลัยอีก เออจริงสิจะจบแล้วนี่นาพวกเราก็อายุยี่สิบและเรียนคณะแพทย์อ่ะ อืมสิเฮ้ยแต่กว่าจะจบนะก็คงจะนานน่าดูเลยสิ โอ้ยแป๊บเดียวเองแกนะเนาะ เฮ้ยแล้วทำไมแกไม่ไว้ผมยาวเนี่ยแกก็รู้ตอนมอฉันมอที่ฉันไปเรียนเขาไว้เขาให้ตัดผมสั้นส่วนแกเขาอะไรไว้ผมยาวแกผมยาวได้ขนาดนี้อะหมีฉันอยากไปเรียนนะฉันอยากไปเรียนมัธยมเหมือนกันเลยอะไม่ไม่ไม่ อ่ะเสร็จแล้ว โอ้ยถ้าเสร็จแล้วฉันขอไปบ้านเธอนะฉันอยากไปบ้านเธอบ้างเลยโอเคได้ทั้งหมดเท่าไหร่เหรอคะทั้งหมดสามร้อยบาทค่ะเอาไม่ใช่ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะนี่ค่ะขอบคุณค่ะไปไปบ้านแกกันฉันอยู่บ้านคนเดียวก็เบื่อนะเฮ้ยอีกหนึ่งเดียวอีกหนึ่งเดือนมหาลัยก็จะเปิดเทอมแล้วว่ะแก นั่นน่ะสิแกเฮ้ย ไปไปบ้านฉันกันถึงบ้านแกแล้วจะว่าไป ก็อยู่ใกล้ๆกับร้านเลยนะเนี่ยอืมนั่นน่ะสิ มาแกนั่งโซฟากันนะ อยู่คนเดียวจะว่าไปมันก็น่าเบื่อจริงๆแล้วเนาะ มันก็ใช่นะสิ อะไรฉันกำลังลง YouTube อยู่ทำช่องดีกว่าเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนโอเคทำเสร็จแล้วสมัครแล้วเสร็จแล้วจากนั้นก็ลงไปเลยตึ้งตั้งแคปชั่นว่าอะไรตั้งแคปชั่นว่าอะไรดีนะเอิม คลิปแรกแพตตี้รีวิวอาหารโอเคเลย อืมเสร็จแล้วตั้งแคปชั่นเสร็จแล้วอ่ะและวันเปิดเทอมของมหาลัย ลงคลิปดีกว่าอุ้ยจะว่าไปผู้ติดตามแล้วก็เพิ่มอย่างต่อเนื่องเลยนะ โอ้ตอนนี้มาถึงหนึ่งพันตอนนี้มาโอ้ผู้ติดตามเราตอนนี้ก็มีอยู่ห้าร้อยคนแล้ว โห เพิ่ม โอ้โหตอนนี้มีหนึ่งพันแล้วเนี่ยตอนนี้ เมื่อกี้ห้าร้อยฉันลืมมาไปมันหนึ่งพันแล้วเนี่ยโอ้ยตายแล้วเนี่ย ไปมหาลัยดีกว่ามันเปิดมหาลัยวันแรก สวัสดีจ้ามีสวัสดีจ้ามินมินฉันชื่อมีมี่อ๋อมีมี่จำชื่อไม่ได้แล้วนะปิดเทอมไปหลายวันก็เจอกันทุกวันนี่นะโอ้ยแกลงคลิปเหรอใช่แกฉันเห็นช่องแกฉันกดติดตามแล้วด้วยก็ขอบคุณนะจ๊ะไปไปเรียนกันเถอะ โอ้ยไม่ชอบวันเปิดเทอมเลยอะ แกก็ต้องเรียนอยู่ดีอะนะตอนพักเที่ยงนักเรียนตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วนะคะสามารถไปกินได้เลยนะคะตอนนี้นักเรียนก็อยู่ปีตอนนี้นักเรียนก็อยู่ปีสี่ตอนนี้นักเรียนก็อยู่ปีห้าแล้วนะคะก็ขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะค่ะคุณครู ไปไปกินข้าวกันเถอะคนที่มีงานค้างก็ทำด้วยนะคะฉันเอาอะไรมากินดีกว่านะ วันนี้เราจะไปกินร้านอะไรดีอ่ะ อุ๊ยฉันถ่ายคลิปวิดีโอดีกว่า เฮ้ยตายสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กับแพตตี้อีกแล้วนะคะวันนี้แพตตี้ก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะตอนนี้เปิดเทอมแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแพตตี้นะคะก็จะไปกินอาหารกับเพื่อนนะคะมาดูกันเลยค่ะตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงพักเที่ยงของมหาลัยค่ะตอนนี้แพตตี้ก็อยู่ยี่สิบขวบแล้วนะคะแพตตี้ก็อยู่ปีสี่แล้วค่ะ มาค่ะก็โรงเรียนแพตตี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นไงคะสวยแล้วก็น่ารักไหมคะเดี๋ยวแพตตี้ก็จะไปกินอาหารกันเลยนะคะแกไปกินซูชิกันไหมโอเคได้แก เดี๋ยวแพตตี้จะไปกินซูชินะคะซูชิ ร้านอยู่ใกล้ๆโรงเรียนค่ะเดี๋ยวแพตตี้จะไปกินนั่นเองนะคะไปดูกันเลยค่ะแพตตี้ไม่รู้นะคะว่าร้านวันนี้เปิดหรือยังอ้าเปิดแล้วนะคะมาดูกันเลยค่ะว่าแพตตี้จะกินอะไร มาแกมากินกันแพตตี้ก็จะนั่งตรงนี้เลยนะคะมานั่งกันแก นี่นะคะแพตตี้ก็จะมากินเลยนะคะนี่ก็จะเป็นซูชิร้านลุนชิชินะคะอ่าชื่อร้านว่าชิคชิคซูชินะคะอ่าแล้วแพตตี้นะคะก็จะแบบเป็นแบบนี้เลยนะคือแพตตี้ก็เป็นแบบ คือแพตตี้ก็ชอบกินอาหารร้านแบบนี้มากๆเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามให้กับแพตตี้ด้วยนะคะมากินกันเถอะแก กินเลยแกโอเค โอ้โหอร่อยมากแก อย่ากินช้าล่ะแกมัวแต่ถ่ายคลิปรีวิวนะ จ้าแหมกูติดตามฉันหนึ่งพันแล้วฉันก็ต้องแบบทำหน่อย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 ใส่แกนี่เขาโอ้โห จ้าแหม รีบกินเถอะ ถึงหอพักแล้วอ่ะแก ก็นั่นนะสิแก โอ้ย ถึงหอพักแล้วเมื่อกี้ฉันก็ลงคลิปไปแล้วนะแก นั่นนะสิปะเข้าหอพักกันเถอะ ไปเข้าหอพักกันเถอะ เดี๋ยวเราดูลิฟต์ดีกว่ามันเท่าไหร่แล้ว โอ้ยทำไมเราต้องอยู่ชั้นสูงสุดด้วยเนี่ยแต่ดีนะที่มีลิฟต์อะแก นั่นนะสิโอ้ยมึนหัวมากเลยอะแก ฉันก็มึนเหมือนกันแกเฮ้ย ถึงแล้วล่ะแกไปเข้าห้องพักกัน ฉันเหนื่อยมากเลยอะแกวันนี้อะ นั่งก่อน ฉันขอไปอาบน้ำก่อนเลยนะแกโอเคได้ฉันไปอาบน้ำทีหลังก็ได้แกแกไปอาบน้ำก่อนเลยก็ได้โอเคจ้าพรุ่งนี้ฉันถ่ายวอล์กหนึ่งวันดีกว่า โอเคจ้าแก แหม ได้ตาย โอ้ยไปอาบน้ำดีกว่าวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันพรุ่งนี้ก็ต้องถ่ายวอล์กหนึ่งวันอีก อืม โอ้ยตายแล้ว ฉันจะไปใส่ชุดนอนเลยดีกว่า ติฉันก็ใส่ชุดนอนตั้งวันแล้วนี่นาเอาให้ตายเสร็จแล้วไปบอกเพื่อนให้ไป เอาชุดเลยดีกว่าเพื่อนเธอไปอาบน้ำเลยโอเคได้ มานอนกันตอนนี้ก็ตอนค่ำแล้วเนี่ยแก โอเคได้ แกนอนไปเลยนะฉันยังไม่นอนอ่ะ โอเคได้ ไปดีกว่าเฮ้ย ฉันยังไม่นอนเลยอ่ะวันต่อมา ปาแกสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ช่องพีตี้รีวิวนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาถ่าย vlog หนึ่งวันของพิตตี้ค่ะที่พิตตี้ตั้งชื่อว่ารีวิวไม่ใช่ว่าจะรีวิวทั้งหมดนะคะพิตตี้ก็เป็นชื่อช่องแบบนั้นค่ะเป็นสไตล์นะคะพิตตี้ก็อยากบอกนะคะว่าพิตตี้เรียนปีสี่อายุยี่สิบขวบนะคะ ปีห้าแกตอนนี้แกอยู่ปีห้าปีตอนนี้แกอยู่ปีห้าแล้วเออนั่นแหละค่ะพิตตี้อยู่ปีห้าแล้วนะคะ เอ้ยฉันอยู่ปฉันอยู่ปีสี่เออเหรอโอ้ฉันลืมปแล้วเออนั่นแหละปีสี่นั่นแหละตอนนี้เดี๋ยวพิตตี้กำลังจะไปโรงเรียนเลยนะคะอันนี้ก็เพื่อนพิตตี้นะคะเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพิตตี้ก็จะพาไปโรงเรียนกันเลยค่ะโรงเรียนของพิตตี้นะคะพิตตี้ก็เช่าหอพักนะคะเพราะโรงเรียนของพิตตี้เนี่ยอยู่เพราะว่าโรงเรียนของพิตตี้เนี่ยมันอยู่ใกล้กับ บ้านของพิตตี้เนี่ยอยู่ไกลนะคะ พิตตี้ก็เลยต้องใช้หอพักด้วยนะคะเพราะว่าแบบไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าไม่งั้นพิตตี้ก็จะแบบ เพราะไม่งั้นพิตตี้ก็จะแบบขออภัยด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นพิตตี้ก็จะไปโรงเรียนไม่ได้นะคะพิตตี้ต้องเช่าหอพักนะคะ นี่นะคะพิตตี้ก็ต้องรอลิฟต์นะคะทุกวันนะคะชีวิตประจำวันของพิตตี้นะคะพิตตี้ก็จะแบบไปกินข้าวนะคะจากนั้นก็ไปโรงเรียนนะคะสบายชิวๆเลยค่ะเพราะพิตตี้อยู่มหาลัยนะคะจะไปตอนไหนก็ได้นะคะคุณครูไม่ว่าแต่ถ้าเกิดสอบตกก็โดนไล่จากมหาลัยนะคะมาเดี๋ยวพิตตี้ก็จะไปกินอาหารดีกว่าค่ะ จะไปกินร้านไหนเดี๋ยวแก เอ้ยเรากินมาแล้วแกแกจะไม่ได้เหรอเออใช่ค่ะพิตตี้กินมาแล้วนะคะพิตตี้ขอโทษค่ะ เรียนจบวันนี้ช่องฉัน คนติดตามสิบล้านคนแล้วเหรอเนี่ยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย